ว้าว อ่ะให้น้องธันวาเลือกก่อนว้าวมันไม่อะไรโอ้ยดูน้องน้องเลียใหญ่แล้วกินไม่ได้ลูกกินไม่ได้ สวัสดีค่ะ นี่เราวันนี้นะคะเราจัดห้องของเล่นนะคะทุกคนนี่ห้องของเรา
วันนี้นะคะเราไปร้านร้านของเล่นมา
เราไปช็อป
แล้วก็เลยซื้อของมาให้น้องธันวาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
ตอนนี้ธันวามีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
โอ๊ยโอ๊ย
นี่เลยนะคะเป็นของเล่นไอศครีมว้าวตื่นเต้นใหญ่เลยใช่ไหมลูก
แต่น้องไม่เคยเล่น
อยากแกะแล้วใช่ไหมอันนี้พี่เกลเคยเล่นแล้วใช่ไหมลูกตอนประมาณสามขวบเนาะแต่พี่เกลอันนี้พี่เกลเป็นคนเลือกให้นะคะเพราะว่าอยากให้น้องธันวาเล่นด้วยใช่ไหมลูกว้าวไอติมของเรามีทั้งหมดสิบสองลูกสิบสองรสชาตินั่นเองนะคะธันวาดูสิโอ้โหธันวาตื่นเต้นไหมเนี่ยฮะธันวาเจอของเล่น
เขาอาจจะออกแบบใหม่
ใช่ไหมลูกอันเดิมเลยอันที่หนูเคยเล่นเลยนะอ่าอย่างแรกนะคะเราได้มาแล้วนะเป็นรสชาติของไอติมต่างๆเป็นลูกไอติมแบบนี้นะคะแล้วก็จะได้นี่เลยค่ะตะกร้าถ้วยใส่ไอติมเขาเรียก
ไม่ใช่
ช่วยแต่ไอ
ว่าอะไรคะ
เขาเอาไว้ตั้งอย่างนี้แล้วก็อัน
ติม
อ๋ออ๋ออ๋อ
นี้คือ
คุณแม่ก็ว่านะว่าคืออะไรนะคะ
เดี๋ยวเรามาตั้งร้าน
นี่เลยของเกลลี่คืออะไรคะลูก
คือที่ขี้
ที่ที่ตักไอติมน้องทันกินไม่ได้ ไม่ใช่ของจริงนะลูกเป็นของเล่นทำไมครับเป็นของเล่นนะครับโอเคไหมเออโอเคนะลูกนะนี่ไงพี่เกดจะทำให้หนูดูพี่เกดจะทำให้หนูดู อ่านี่นะไม่ใช่ไอติมจริงนะลูกนะอันนี้ก็คือของเล่นนะคะนี่ถ้าเราซื้อแบบนี้มาเนี่ยสร้างเสริมจินตนาการพัฒนาการของเด็กๆได้ดีเลย
เสริมสร้า ง
ก็อยากพูดอย่างนี้ไง
โอเคพี่เกถนัดเลย
นะคะโอ้โหธันวาดูสิโอ้โหน่ากินจังเลยอะค่ะธันวา กดอย่างนี้ลูกเนี่ยว้าว โอ้โห
พี่เก
อ่ะลองอีกรอบหนึ่งลองอีกรอบหนึ่ง นี่ไงได้แล้วไอศครีมวู้ ธันวาอยากทำไหมลูกว้าวธันวาอยากทำไหมธันวาลองทำสิอ่ะธันวาจับธันวาจับพี่ใหม่จับมือน้องหน่อย
ได้ค่ะ
อ่าลองจับมือน้องธันวาหน่อย
มันจะต้องเออเอาไว้ตรงนี้
กดเข้าไป
อืม
โอ้โหอ่ะกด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 ออกด้วยลูก นี
เย้
พี่เกียวลองบ้าง
่ให้พี่เกลลองบ้างพี่เกลลองบ้าง
ต่อไปนะคะทุกคนเราไปซื้ออันนี้มา
โอ้โหไหนคะอันนี้คืออะไรพี่ใหม่
ที่กรอกน้ำ
ที่กรอกน้ำใช่ไหมคะแต่เราจะริดหนึ่งนะ <laughs> โอเคค่ะแล้วนี่นะคะก็เป็นคลิปรีวิวไอศครีมนะคะเดี๋ยวเรามาขายไอติมกันดีกว่าเนาะอ่ะแม่ค้าขายให้ให้คนนึงขายคนนึงซื้อนะคะ
หนูคนขาย
อ่าโอเคโอเคให้พี่เกลขายก่อน
เอาขาย นะคะ
เอ เอส เอ็ม อาร์ น้องธันจะกินอย่างเดียวนะแต่ว่ากินไม่ได้นะ เอาให้คุณแม่เอาให้น้องธันวาเลือกก่อนว้าวว้าวไม่ใช่ไอศครีมของจริง
ขอเธอเอารสไหนเธอชี้
ชอบรสไหนช็อกโกแลตโอ้
วานิลา
วานิลา เอาวานิลาพี่เกลวานิลาให้น้อง โอ้วานิลาใส่ช็อกโกแลตด้วยใช่ไหม
ใช่
ช็อกโกแลตชีส
ไม่เกลกดเกลกดอย่างนี้แล้วเกลก็ขึ้นมากดค้างไว้ก่อน
เออนี่ไงไหมคะได้แล้วเอาให้น้องธันวาเลย เอาธันวากินเลยมามัมเลยนี่ไอติมอร่อยใช่ไหมลูกขายไหมคะขายกี่บาทคะขายกี่บาทคะ
ขายหนึ่งบาท
หนึ่งบาทโอ้ยถูกมากเลยค่ะอย่างนี้เหมาหมดเลย
แล้วเราก็ สามารถที่ แง้ง ได้ อ่า ใช้มือก็ได้นะคะทุกคนเราไม่งอก็ได้นะคะทุกคนเราไม่งอ
เอาละโอ้ย น้องเลียใหญ่แล้วกินไม่ได้ลูกกินไม่ได้
ทำไมคะ
ไม่ได้นะคะธันวากินไม่ได้นะ โอ้
มามาตรงนี้ด้วย
น้องจริงจังมากนะไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวน้องอมไม่เอานะคะโอเคค่ะและสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็มารีวิว ของเล่นไอศครีมเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะโอ้ ใหม่คลิปหน้านะโอ้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย
ไอศครีม
เออแอบเอาลิปสติกคุณแม่มาเล่นนะ เออ